เซฮาย ระหว่างทางเราเจอร้านหมู ก็เลยซื้อซะหน่อย เดี๋ยวเอาไปทำอะไรกินวันนี้ค่ะ ทำอะไรดี เอาซี่โครงไปย่าง เอาซี่โครงค่ะ ไส้ไหมไส้
นี่เอาไส้ด้วย
เอาไส้ด้วยค่ะ
ซี่โครงเอาเท่าไหร่จ๊ะ
โลเท่าไหร่ครับ
โลละ150จ้า
เอาโลนึง เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อหมูไปด้วยดีกว่า
เอาเนื้อหมู
เอาเนื้อหมูเอาแบบ3ชั้น จ้ะจะไปย่าง ครึ่งก็พอไหมพี่
อ๋อ จะเยอะ
เนาะ แค่นี้ก็เยอะละ มันไส้ต้องเยอะ พอเปล่า
กินแล้วออกคนท้องท้องสิขาดอาหาร
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไรกินเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วเราจะไปที่ไหนกันตามไฟไปนะคะ ไปก่อนเลยค่ะ เกือบโดนรถชน ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ตลาดคำตากล้าค่ะเราจะมาหาซื้ออะไรไปกินกันวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของ ตลาดที่นี่กันก่อนดีกว่า ดูอะไรกินอีกสัก 2-3 อย่างเพราะว่าเรามีกับข้าวที่จะทำวันนี้แล้วแต่ว่าเรามาซื้อ อาหารเพิ่มนะคะของกินเล่นนั่นเองเพราะว่าก่อนจะทำกับข้าวเสร็จก็ใช้เวลาค่อนข้าง นานนิดนึง ปลาเผาค่ะ
ปลาปะจ้า
ถ้าได้ชิมนี่น่าจะแซ่บน่าดูเลยปลาส้มนะคะ ค่ะมีนกด้วยทุกคน อันนี้นกอะไรคะ
นกกระทาจ้า
นกกระทาย่าง
อบครับอบ
อบจ้า
อ๋ออบเหรอคะอันนี้อบ
จ้าอบจ้า
เท่าไหร่คะ
กล่องละ50 บาทจ้า
กองละ50 บาทเอากองหนึ่งค่ะ เอาใหม่ๆเลยเอาอบร้อนๆจ้ะ
จ้าใหม่ๆใหม่ๆร้อนๆจ้า
อย่าไปลองชิม
เพิ่งมา2 นัดแล้วจ้า
อ๋อเหรอคะ
2 นัดนี่ละจ้า
เดี๋ยวหนูหาตังค์ก่อนเด้อ
จ้า
อ่ะ50ค่ะ เนี่ยโอเคค่ะ จะเดินออกจากตลาดนัดแล้ว จะขับรถไปบ้านพี่ แล้วนะคะ อ่ะ คนเยอะมาก คนเยอะมากๆ นี้ไฟก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าบ้านพี่ ตอนนี้ถึงโคกหนองนา บ้านพี่บ่าวนิพนธ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเชิญครับเชิญ
ว้าววันนี้อุ้ยร้อนแล้ว
เมิกคิตตี้คิตตี้คิตตี้
สวัสดีค่ะ ทำอะไรกินวันนี้
อันตำบักหุ่งจ้า
ต้องบอกว่า say hi
เซ ฮาย
say hi hi <laughs> ทักทายทักทายทักทายต้องซ้ายต้อง
ทักทาย
say hi อย่างเดียว
ใช่ค่ะต้องเซฮาย
ครับ
ตอนนี้ถึงบ้านพี่นิพนธ์แล้ว เด็กๆ มีขนมมาฝาก
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อน
แพนเค้กค่ะ แบ่งคนละอันนะ
ค่ะก่อนแล้ว
แบ่งคนละอันทำดี
ผักกูดครับ
ผักโอ้ยอดผักกูดบอก
ผักกูดใช่ผัดน้ำมันหอย
ว้าววันนี้มียอดผักกูดด้วย วันนี้พี่ จัดไว้ให้เลยใช่ไหมคะวันนี้
มันอยู่ในตู้อยู่แล้วพอดี
<laughs>
ซ้ายทอดไก่ดิ
หนูทอดเลยเหรอ
นั่นแหละหมักเรียบร้อยแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวเรามาทอดไก่กันค่ะอย่าใส่ทอดไก่ ทอดไก่แล้วก็เดี๋ยวค่อยผัดอันนี้ให้พี่นุทำให้ ตอนนี้ก็รอน้ำมัน ให้มันเดือดก่อน อ่ะ ฝากไว้ค่ะ โอเค อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาอันนี้หมักแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทอดกัน โอ้ยน่ากินมาก
น้ำมันร้อนยัง
หอม
ร้อนร้อนแล้วมั้ง
แล้วร้อนแล้วเหรอ
มือจุ่มดูสิ
บาย
ยังนะยัง
ยัง
อีกหน่อยอีกหน่อย เดี๋ยวเราจะมาทอดอันนี้แล้วเราก็จะมาย่างอันนี้กันค่ะ
มีอะไรบ้าง
เรามีอันนี้นะคะซี่โครงหมู ไส้แล้วก็สามชั้นค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น กะหล่ำผัดน้ำปลา
ได้แล้วได้แล้วลงไปเลย
เดี๋ยวไส้จะหมักต่างหาก
เอาแยกๆนะ
ทอดกระมังนี้ก่อน
เออเข้าไปเลยนะ
ใส่ไม่ได้นี่
เนี่ยนี่
ขึ้นก่อนพี่ใจ
ได้
ยกขึ้นก่อนเนาะ
อืม อ๋อใส่ไปเลย
อ่ะ
เยอะเกิน
เท่านี้พอแล้ว <laughs> โอเค
ตกน้ำเด้ออย่าไปเล่นใกล้น้ำนะ
ลองจุ่มอันหนึ่งลองจุ่มอันหนึ่ง
ใช่ไหม
ยาว
แม่ครัวหลายคน วันนี้แม่ครัวเยอะมาก
ตามเครื่องหมักซี่โครงไป
ขอบรรยากาศของความวุ่นวายหน่อย
วุ่นวายทำกับข้าวเนี่ย
อนอัวกันไว้นะครับ
โอนอัวโอนอัว ทำยุ่งยุ่งอ่ะยุ่งยุ่ง พอแล้วมั้ง
โอเคพอแล้วพอแล้วไม่เอานี่พอดีกับอีกอันหนึ่งไหมอะ
เอาใส่อีกชิ้นหนึ่ง เอาอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งวะ โอเค ทำอะไรกันเนี่ยเบื้องหลังของการปรุงอาหารในวันนี้
ใส่ปลาร้าไหมคะ
ใส่ไหมคะใส่ก็ดีนะ
เอาอีกซอสมะเขือเทศ
อ๋อเหรอ
หมักมันจะอร่อยมันจะเป็นหมักสิ
ไงเองไม่เห็นบนนี้
เอ้า
โอ
เทให้เลย้เทเลย
ย
เอาซอสอ่ะ
มันเหมือนเป็นซี่โครงหมู คล้ายๆเหมือนบาร์บีคิวอ่ะ
อ๋อก็คือเคล็ดลับนะคะ
ใส่อีก
ต้องใส่ด้วยเพราะว่าจะทำเหมือน
นี่
ใส่อีก
คือผู้ใดนอกเห็นไหม
ไม่พอเหมือนบาร์บีคิว
ได้
สวัสดีค่ะพี่แขก
สวัสดี
มาถึงกี่โมงคะวันนี้
อ๋อมาถึงประมาณ5 โมงเย็น
โอ
5 โมง้เย็นแล้วออกมา
อันนี้ สายก็ตามพี่มาติดๆเลย
ครับ
แต่ว่าไปซื้อของก่อนที่ตลาด
อืม
ก็เลยมาช้า ก็เลยมาเจอพี่ทีหลัง
ครับก็
มาก่อน เอ้าพี่แขก
ใจพี่พูดอะไรล่ะ
<laughs>
เออมันเข้าด่ามาใส่หน้ากูครับนี่ โอ้โห
นี่น้องสายทางนี้หน่อยอ่ะทั้ง
แล้วจอบซองครับเขาเป็นเบื้องหลังเขาจอบซองครับ
โอ้ยทาง นี่ทางช่องนิพนธ์หน่อยเนี่ย
กำลังกิน
จอบซอง
นกกระทาค่ะวันนี้ไปซื้อกับจากตลาดมา แซ่บมาก
นกกระทาไปนี่
ใช่เอาไหม
ไก่สวรรค์นะบอก
<laughs>
นกสวรรค์
นกตะวันนะ
น้ำมะนาว ไปเอาเส้นกัน
โอเค เดี๋ยวรอเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อน อันนี้ใส่ มะเขือนะคะแล้วก็ มะเขือเปราะใส่มะเขือเปราะด้วยอันนี้จะบอกว่า น้องปิ่นปลูกเองด้วยนะคะเนี่ย หวานมาก หวานสุดๆจริงๆอันนี้ อย่าดูน้องปิ่นตำต่อ เอาเส้นมาแล้ว
ชิมแล้วบ่
ยัง เดี๋ยวชิมทีเดียวเลย เอาใหม่สิ ชิม
เค็ม เค็ม
เค็มเหรอ
ใส่เส้นลงไปพอดี
อ่ะ
มานี่มานี่
ว้าวปิ่น เป็นไงบ้าง
แซ่บแล้วบ่
อ่ะพี่นุโอ้ เวลี่
แต่ว่าทำคลิปใหม่ๆนี่
โอเค
น่ากินมาก
น่ากินมากค่ะ
มือถือมันสั่น
ส้มตำอร่อยมากส้มตำ
ผู้ใดทำ
เมียตำ ครับ
แซ่บตำบักหุ่ง
อร่อยดีนะ
หาลำปลา
กำลัง
บอก
ลำพัน กำลังพันน้ำป่า อุ้ย เมนูในภัตตาคารเนี่ยเมนูนี่เนี่ย จานละ200หมดเลย